สวัสดีค่ะ หมู่เจ้า กลางเว็นข้อยก็ยาก ข้อยก็ต้องมาอัดคลิปตอนแลงๆ <laughs> มันบ่ว่างอีหลีเบิดมื้อ ก็เบิ่งแบบมืดๆ มัวๆ ไปเนาะ น้องว่า บ่รู้สิจั่งใด การตัดสินใจจั่งซี้ ก็คือเบื้องหลังก็คือว่าน้องนี่ มีลูกติดผู้หนึ่ง ลูกติดนี่ ตอนนี้อายุ 7 ปี น้องอายุยังบ่หลายเด้ น้องมีลูกไว ตอนนี้น้องเจ้าของเรื่องนี่ น้องอายุ 25 หนึ่งเด้ แต่ว่าลูกสาวนางนี่ 7 ปี ตอนมา แล้วก็เป็นตากับยายเลี้ยงให้ ซึ่งยายนี่ก็ป่วยออดๆ แอดๆ น้องบ่มีพ่อมีแม่แหม แบบว่าตอนน้องเกิดขึ้นมานี่ แม่ก็ไปมีลูก ไปท้องกับผู้ใดก็บ่รู้ล่ะ บัดนี้ก็เอาน้องมาถิ่มไว้ แล้วก็แม่ก็หายไป บ่มาจักเทื่อ ก็บ่รู้ว่าแม่ล้มหายตายจากจั่งใดเนาะ เนี่ยก็ตากับยายก็เป็นคนเลี้ยงมา แล้วก็น้องก็ว่า น้องเรียนจบแค่ ม.3 ก็บ่ได้เรียนต่อ เพราะว่าตายายเพิ่นก็บ่มีกำลังว่าซั่นเถาะ เพิ่นก็เฒ่าแล้วก็เลยบ่เรียน ไปเฮ็ดงานบัดเนี่ย ตัวเองน่ะก็ไปได้ผัว ผัวนั่นก็ว่าไปได้แบบว่าบ่รู้ว่าเขามีเมีย ไปได้เป็นผัวเขา ก็ได้ลูกนำผู้หนึ่ง ตอนน้องท้องอะ เมียเขานำมาด่าฮอดบ้าน ก็เลยแบบว่าเลิกกันตัดขาดเลย ตัวเองก็เลี้ยงลูก เฮ็ดจั่งใดก็สิบ่ได้คิดว่าสิถิ่มสิปาลูก ก็เลี้ยงลูก ก็มาให้ยายเลี้ยง ตัวเองก็ไปเฮ็ดงาน ไปเฮ็ดงานอยู่นำบาร์นี่ล่ะ ก็จนมาพ้อสามีคนปัจจุบัน เขาก็มาเที่ยวไทย เขานี่เป็นคนโสด บ่เคยมีลูกมีเมียมาเด้ บ่เคยแต่งงานทั้งสิ้น ก็มาเห็น ก็มาเที่ยวก็มัก ก็ติดต่อกันคุยกันเรื่อยมา เขาก็รู้ว่าน้องมีลูก เขาก็ส่งเงินให้แหน่ น้องก็บ่ได้อันไหน แต่ว่ามักกัน มักไปมักไป เขาก็มาเที่ยวมาหาน้อง ประมาณสามสี่เทื่อนี่ล่ะ อันนี้ก็มาขอน้องกับตากับยาย แล้วก็แต่งงานกัน อันนี้ก็เฮ็ดวีตาม โอ้ย เฮ็ดวี จดทะเบียนเฮ็ดวี แล้วก็เอาไปให้น้องอยู่เมืองนอก น้องก็ไป ก็ตากับยายนี่ เพิ่นก็มีข้อแม้ว่าสิเอาผัวฝรั่งนี่ก็คืออย่ามาเอาลูกไปแหม เพราะว่าเพิ่นเลี้ยงเหลน เพิ่นก็ฮักเหลน ก็เป็นเหลนเนาะ บ่แม่นหลานเนาะ เพิ่นก็ฮักเหลนเพิ่น เพิ่นบ่อยากให้เอาไป เอา น้องก็รับปาก อันนั้นน้องก็ส่งเงินให้ตากับยาย ไปอยู่พุ้นน้องก็ไปเฮ็ดงาน ก็ไปทำงานอยู่ร้านอาหารนี่แหละ ไปเสิร์ฟแหม ร้านอาหารไทยน่ะ ก็ไปเสิร์ฟไปนี่ ผัวนี่ก็ เพิ่นก็เป็นฝรั่งที่แบบว่าบ่ได้รวยคัก ก็ทำมาหากินล่ะ ก็พอการันตีน้องไปได้นี่ล่ะ ก็เฮ็ดวีผ่านนี่ล่ะ อันนี้เนี่ย ตอนที่ว่าน้องเฮ็ดงานตอนแรกอะ น้องก็บอกเขาอยู่ว่า ฉันเนี่ยต้องส่งตากับยายเด้อ เพราะว่าตั้งแต่ตอนฉันอยู่เมืองไทยน่ะ ฉันก็ส่ง เพราะว่าตากับยายก็เฒ่าแล้ว แล้วก็ยายก็บ่ค่อยแข็งแรง ตาไปเฮ็ด ตาก็ คือตาน้องนี่ เพิ่นกินเงินเดือนผู้เฒ่าแล้วเพิ่นก็ เว้าง่ายๆ แบบ ตั้งแต่กี้น้องก็ส่งเงินให้ใช้ แต่ว่าตาลาวก็มักเฮ็ดแหม ลาวก็ไปหาเก็บ ไปเก็บของห้าง เก็บขวด ซื้อของห้างมาขายจั่งซี้นะ อันพอน้องมาอยู่นี่ น้องก็เทิงเบิ่งลูกเจ้าของเนาะ น้องก็เลยต้องส่งเงินให้ตากับยายว่าสิให้เพิ่นอยู่สบาย ก็คือน้องก็กะว่าส่งเดือนละ 15,000 15,000 ให้ น้องก็ว่า เออ บ่ได้หลาย ตากับยายก็ว่าพอกินอยู่ พออยู่พอกิน อันเนี้ย ที่แรกก็บ่มีปัญหาอิหยัง มาอยู่ 2 ปี พอปีที่ 3 บัดนี้น้องดันมามีลูก มามีท้อง น้องมาพยายามว่าป้องกันแล้วเด้ น้องนี่แบบว่าบ่อยากได้ลูก แต่ว่าฝรั่งนี่แบบจั่งใดก็ได้นะ อันนี้พอตอนตัวเองท้องมา กะ ตอนแรกก็ยังบ่แน่ใจ พอ 3 เดือน สิเข้า 4 เดือนก็เลยบอกผัว ผัวนี่ก็เลยบอกว่า เธอต้อง เพราะว่าผัวก็บ่ได้รวยเนาะ อพาร์ตเมนต์ก็ยังต้องแบบว่า เช่าอยู่แม่นบ่แม่นซื้อแหม รถจั่งซี้ก็ รถก็ยังแบบว่า เดี๋ยวข้อยจำบ่ได้ว่าน้องว่า มันน่าจะเบิด มันน่าจะเบิดอีกบ่จักเดือนนี่ล่ะ เป็นจั่งซี้ล่ะ ว่าสิเบิด กับอพาร์ตเมนต์ก็เช่าอยู่ อันเนี้ยก็ผัวน่ะก็เลยมาบอกว่า อยากให้น้องลดการส่งเงินไปเมืองไทย ก็คือแบบว่าต้องเก็บไว้ให้ลูก เพราะว่าตัวเองก็มีอันนี้แล้ว เพราะว่าบอกว่าจาก 15,000 นี่ บอกน้องว่าส่งให้จักแบบว่า เพิ่นคิดว่าทางเมืองไทยน่ะ ค่าใช้จ่ายมันบ่แพง เพิ่นเลยว่าจาก 15,000 น่ะ ส่งประมาณว่าครึ่งหนึ่งได้บ่ เหลือนั้นก็ต้องเก็บไว้ให้ลูก ลูกที่สิเกิดมาจั่งซี้แหม น้องก็ เอ้า คือน้องมีความคิดว่า คือมาเห็นแก่โตแท้ เงินก็มันก็เป็นเงินฉัน ยาย หนูผิดไหม เงินมันก็เป็นเงินหนูนะยาย ที่แบบหนูทำงานแล้วหนูจะส่งให้ตากับยาย แล้วก็ให้ลูกของหนูที่จะใช้ เขาจะแบบจาก 15,000 จะมาให้เหลือ 7,500 มันจะได้เหรอยาย ว่าซั่น เพราะว่าเงินนี่มันก็เป็นเงินที่หนูทำงานเอง หนูแย้งกับเขา แต่เขาก็ว่า ที่ฉันทำงานแบบว่าฉันก็เอามาจ่ายค่าอพาร์ตเมนต์ จ่ายค่านั้นค่านี้ แบบว่าเธอไปหาเงินมาได้นี่ เธอก็มีแต่เก็บ แล้วก็ไปส่งทางบ้านเธอน่ะแหม เดี๋ยวน้องก็บ่แม่นว่า น้องว่าไม่ใช่แต่ว่าหนูส่งแบบว่าให้ตากับยายกินให้ลูกกินนะ บางทีกับบ้านน้องนี่มันก็หม่องหั้นมันก็โทรมนั่นนี่ น้องก็ซื้อไปให้ตากับยายจั่งซี้นะ เพราะว่าน้องก็บ่มีไผ มีแต่ตากับยาย ตากับยายก็เลี้ยงลูกให้เนาะ แต่กี้อะฝรั่งบ่เป็นหยัง พอน้องท้องแล้วฝรั่งเริ่มแบบว่าเห็นแก่ตัวแหม มีหยังก็แบบว่าอยากเก็บไว้ให้ลูกเจ้าของ บ่อยากให้น้องส่งทางไทย น้องก็เลยว่า มันใช่ไหมล่ะยาย แต่ว่ายังไงแบบว่า คือแบบน้องก็สองจิตสองใจ เพราะว่าน้องมันก็ต้องพึ่งเขา แต่ว่าบัดนี้ผัวเขามาควบคุมเงินว่า เดือนหนึ่งอะเจ้าของได้เท่าใด ตัวเองได้เงินเท่าใด ก็สิแบบว่าเอามาแบบว่าสิเอามารวมกันแหม หักค่านั้นค่านี้ออกแล้วก็คือสิให้น้องแต่ 7,500 ก็ส่งทางไทย แล้วก็สิเอาเก็บไว้ เพราะว่าบัดนี้เขาเริ่มมองว่าเขาอยากได้บ้าน เพราะว่าจะมีลูกนะ เดี๋ยวความหมายข่อยก็คือ บ้านหรืออพาร์ตเมนต์ก็ได้ที่เป็นของเจ้าของที่ว่าบ่ต้องเช่านะ เพราะว่ารถมันก็จะหมด เพราะว่าคิดว่าเจ้าของมีลูก ฝรั่งก็เลยอยากมีแบบสมบัติที่เป็นชิ้นเป็นอัน แต่ว่าก็ให้น้องอะ ที่ว่านั่นก็คือให้น้องน่ะมาส่งซอยกัน เอาเงินที่แบบว่าจากไปทางไทยนี่ คือคันเฮาซื้ออพาร์ตเมนต์ซื้อหยังเสีย ก็คือเอาเงินส่วนนั้นมาผ่อนช่วยกัน แต่ว่าเธอก็ส่งบ้านเธอแค่ 7,500 ก็พอ 7,500 8,000 น้องก็เลยว่า ยาย ยายว่าผู้ชายคนนี้เป็นยังไง แต่ว่าคันคือแบบว่า คันอยากให้ถิ่มให้ปาน่ะ น้องก็บ่อยากถิ่มให้ปาดอก เพราะว่าก็มีลูกนำกันแล้ว แล้วก็แต่งงานจดทะเบียนกันแล้วเนาะ น้องก็บ่อยากให้คือแบบว่าลูกคนแรกก็บ่มีพ่อ ลูกคนที่สองก็ยังสิบ่มีพ่ออีกจั่งซี้นะ ก็ไม่อยากให้แบบว่าให้ชาวบ้านนินทาว่าได้จั่งซี้นะ หมู่เจ้าคิดจั่งใด หมู่เจ้าให้ความเห็นน้องแหน่ว่า ก็คือว่าน้องอะสิไปแนวทางใด ชีวิตน้องนี่จะไปแนวทางแบบใดว่าผัวทำไมมีความคิดแบบนี้ไหม เอาจ้า ฝากกดซับสไครบ์ กดไลค์ กดแชร์ แล้วก็หมู่เจ้าก็ฝากช่องฉันหามาเล่าบายยายแอ แล้วก็ให้แนวคิดน้องแหน่ หรือว่าให้ไปเว้ากับผัวว่าจั่งใด เพราะว่าน้องว่า 7,500 8,000 มันบ่พอดอกกินสามชีวิต แต่ 15,000 นี่เพิ่นก็ประหยัดอยู่ มันก็ถูๆไถๆได้ แต่ว่า 8,000 นี่น้องว่ามันบ่พอแน่นอน ตายายแล้วก็ลูกเนาะ กินสามคาบสามคน เอาหมู่เจ้าว่า <coughs> ค่าใช้จ่ายในชีวิตประจำวันอีก หาวิธี คือน้อง โจทย์ก็คือน้องบ่อยากเลิกเด้ น้องอยากแบบว่าหาวิธีซอยน้องแหน่ ไปเว้ากับผัวว่าจั่งใด เอา จ้า เอา ขอบคุณหลายๆค่ะ สวัสดีค่ะ